แฟนๆของพี่แพท Power Pat นะคะ ปกติเนี่ยไม่ต้องคิดถึงเลย เพราะเจอตลอดทั้งโซเชียลมีเดียแล้วก็ทำงานอะไรออกมามากมายจริงๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะขอเวลาพักนิดนึงก่อนค่ะ เพราะเพิ่งผ่าตัดใหญ่ไปนะคะ เกี่ยวเนื่องจากที่ทำงานหนักมากคุณผู้ชม หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ อยากทำทุกอย่างเลยก็ลุยทำนะคะ กลายเป็นว่ามีปัญหากระดูกต้นคอค่ะ ตอนนี้ผ่าตัดใหญ่ไปเรียบร้อยแล้ว แต่คุณหมอบอกว่าถ้ายังโหมอีก หรือว่าเจออุบัติเหตุ อาจจะเสี่ยงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ อันนี้สำคัญต้องดูแลตัวเองอย่างดี เดี๋ยวเราไปดูพี่แพทกันค่ะ ก็ต้องระวังตัวมากขึ้นนะคะสำหรับหนุ่มแพท Power Pat เพราะเพิ่งผ่าตัดครั้งใหญ่ในชีวิตด้วยอาการหมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาท ซึ่งที่มาของการเป็นโรคนี้หนุ่มแพทเล่าว่าตัวเองเนี่ยโหมงานหนักมากคุณผู้ชม ตั้งแต่พ้นโทษเมื่อปีก่อน คือกีตาร์ก็เล่นวาดรูปด้วยร้องเพลง ไปจนถึงนั่งตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ก็คงใช้เวลานานนะคะ ซึ่งก็เป็นความตั้งใจหนึ่งที่อยากสร้างคอนเทนต์ในช่อง YouTube ด้วย เพื่อให้แฟนๆได้ชมกันแต่ว่าเมื่อปลายปีก่อนค่ะ เริ่มมีอาการและช่วงบ่าหัวไหล่ไล่ลงมา จนถึงฝ่ามือข้างขวาเลยค่ะ ปวดเสร็จสักพักเริ่มเป็นเหน็บชาด้วย ตอนแรกเจ้าตัวก็คิดว่าทำงานหนักไปหรือเปล่า ก็เลยไปซื้อแผ่นแปะบรรเทาอาการปวดมาติด แต่ว่ามันไม่ดีขึ้นค่ะ ก็เลยบอกว่าเห็นอย่างนี้ต้องหาหมอแล้วนะคะ เอ็กซเรย์ปุ๊บรู้เลยค่ะว่าตัวเองมีอาการผิดปกตินะคะ ที่กระดูกคอ สองถึงสาม คู่ลงมาชิดกันก็เป็นอาการของหมอนรองกระดูกเสื่อมค่ะ ซึ่งฝั่งขวาเนี่ยน่าเป็นห่วงที่สุดนะคะ เพราะโดนกดทับด้วย เลยตัดสินใจเลย เข้ารับการผ่าตัดค่ะ เอาของเก่าออกก่อน นำของเทียมใส่เข้าไป มีการยึดเหล็กที่คอด้วย ยิงน็อตทะแยงขึ้นไป ระหว่างกระดูกข้างบนกับข้างล่างนะคะ เพื่อให้คอตั้งตรง โดยวิธีนี้ค่ะทำให้อาการของหนุ่มแพทดีขึ้นก็จริง แต่ว่าภายหลังการผ่าตัดต้องดูแลเป็นพิเศษห้ามเกิดอุบัติเหตุเลยล่ะค่ะ
เนี่ยมันแวดล้อมไปด้วยเส้นประสาท แล้วก็มีเส้นประสาทบางส่วนที่ถูกกดทับที่ทำให้เราเกิดอาการชาเนี่ยนะครับผมแล้วถ้าเกิดกระแทกขึ้นไปเส้นประสาทเสียหายนะครับก็จะเกิดอาการอัมพฤกษ์อัมพาตได้ เวลาเรานั่งรถเราก็จะมีหมอนรองคอไว้ตลอดเวลา กิจกรรมอะไรที่มันจะเสี่ยงต่อการกระแทกเราจะพยายามไม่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 ไปทำก็ต้องยอมรับว่าพอแสดงเสร็จก็ครอบครัวก็ได้ดูไลฟ์ดูคลิปแล้วก็แสดงอาการเป็นห่วงว่าโยกเยอะไปไหมต้องระวังนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องที่คุณหมอบอกว่าก็เกิดได้กับทุกคนนะ
คิดทบทวนข้างใน จากเหตุการณ์ที่ ไป สิ่งใดกันแน่ที่สำคัญรักที่
สิ่งที่แฟนๆบอกเลยว่าอันนี้ห่วงที่สุดนะคะ และหนุ่มแพทก็กังวลใจมากก็คือ หลังการผ่าตัดค่ะคุณผู้ชมคะจะกระทบถึงการร้องเพลงหรือเปล่า เพราะว่าการผ่าตัดครั้งนี้ผ่าใกล้กับเส้นเสียงนะคะ ซึ่งหนุ่มแพทก็บอกว่าหลังจากเข้ารับการผ่าตัด จนตอนนี้ผ่านมา สิบ วัน ไม่กล้าใช้เสียงหนักๆเลยล่ะค่ะ อยากต้องรอให้แผลที่คอหายก่อนนะคะ เจ้าตัวบอกว่าจะพยายามทำตามที่คุณหมอสั่งอย่างเคร่งครัดด้วย เพราะกลัวว่าจะไม่สามารถกลับมาร้องเพลงได้อีก ถ้าเป็นอย่างนั้นนี่โอ้โหเศร้าจริงๆแล้วค่ะ
เพราะว่าบริเวณที่ผ่าก็ใกล้เคียงกับที่เส้นเสียงอยู่คุณหมอบอกอย่างนี้แต่ว่า เป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากนะครับผม แต่ยังไงเราก็คิดว่าเราตัดสินใจผ่าแล้วก็ลองดูนะครับผม ซึ่งตอนแรกก็มีความกังวลมากว่าจะกลับมาร้องเพลงได้เหมือนเดิมไหม พอหลังจากผ่าตัดแล้วก็ล่าสุด เมื่อไม่กี่วันนี้นะครับได้ไปให้คุณหมอตรวจดูแผลที่บริเวณคอนะฮะ แล้วก็คุณหมอก็ก็ ถามอาการเรารวมถึงฟังเสียงเราคุณหมอบอกว่ามีแนวโน้มที่ดี ผมอยากจะให้มันแผลมัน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 ทุเลาไปมากกว่านี้ก่อนทุกวันนี้ผมก็ยังไม่สามารถ พูดเสียงที่ เต็มได้ดังได้เพราะว่ามันจะยังคงกระเทือนแผลอยู่
สิ่งที่น่าเสียดายก็คือหลังจากนี้หนุ่มแพทอาจต้องทิ้งความฝันการวาดรูปออกไปก่อนนะคะ เพราะหลังผ่าตัดใหญ่ค่ะไม่สามารถใช้มือขวาวาดรูปชิ้นใหญ่ๆได้ แต่ว่าหนุ่มแพทก็มองด้านบวกนะคะ ว่าต้องปรับตัวให้ได้ หันมาดูแลตัวเองให้ดีที่สุดก่อน เพื่อจะได้ทำฝันที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือการร้องเพลงนั่นเองค่ะ ตอนนี้อดทนนะคะ ร้องเพลงก็ไม่ได้ วาดรูปก็ไม่ได้ แต่ว่าเพื่อในอนาคตจะได้กลับมาทำเพลงได้ ใครที่คิดถึงคุณแพทนะคะ อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้ อีกหนึ่งงานหนักที่ทุ่มเทก็คือไปทำช่อง YouTube นั่นเอง ไปตามได้นะคะ แพท Power Pat Official ตอนนี้คนตามก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าคนแล้วล่ะค่ะ